เนรมิตคลิปสวยๆด้วยคำสั่งสไตล์ตามครูทิพย์มาเลยค่ะ
ที่แอป CapCut กดโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปหนึ่งรูป แตะไปที่รูปให้เป็นแถบสีขาว กดไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างคำว่าคัดลอก กดคัดลอกอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็นคลิปสามคลิป ต่อมากดมาที่กรรไกร กดคำว่าสไตล์ รูปแรกให้เป็น pop-up ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ต่อมาล็อกที่สองค่ะ ให้เป็นเลือก Zoom สาม ดี Pro ต่อมาล็อกที่สาม สายฝอค่ะ อ่า เพิ่ม X Effect เลื่อนล่างให้เขาหน่อย โดยการเลือกไปที่ Effect ค่ะ เลือกไปที่ Effect ร่างกาย เลือกไปที่ Effect ระยิบระยับนะคะ มาดูผลงานกันเลยจ้า เรียบร้อยแล้ว
ใครทำได้พิมพ์ทำได้ คลิปดีมีประโยชน์เซฟเป็นรายการโปรดแล้วแชร์บอกเพื่อนด้วยจ้า